เคยมีใจให้ใครมาก่อ
ครับวันนี้เลยมาทำตู้ฟักไข่กันครับ
ไม่เคย
อุปกรณ์ พร้อมแล้วฮะ อันนี้กาว อันนี้
จะมีใครๆ
แล้วก็หลอดไฟ แล้วก็ ติดหลอดไฟ อือฮึ อันนี้คือตู้ เป็นตู้ ตู้กับข้าวเก่าครับเดี๋ยวผมจะมาดัดแปลงเป็น เป็นตู้ฟักไข่นี่ให้ดูนะ ครับ อือฮึ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นตู้ฟักไข่ แต่โอเคผมดูแล้วข้างในโอเคนะครับ ใช้ได้เลย สวย อือฮึ แล้วก็นี่อุปกรณ์ เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมจะติดไฟข้างในครับ แล้วก็ มีหลายอย่างอยู่แต่ เอาเท่านี้ก่อน อ่า อันนี้มิวสิกผมเอง อ่า ฟังเพลง โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน อันนี้เออพอดีคนงานผมทำงานอยู่ ซูมนะ โอเคครับ ไม่รบกวนครับ เอาไก่เราดีกว่า